ระวังถูก YouTube ปิดสร้างรายได้ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ค่ะ ไปฟังกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะเข้ามาเตือนค่ะสำหรับใครนะคะที่ผ่านกฎสร้างรายได้จาก YouTube นะคะหรือว่าสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้วนะคะแต่ไม่ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอหรือโพสต์ไปยังแท็บชุมชน เป็นระยะเวลาตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป อาจจะถูก YouTube ปิดสร้างรายได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมอัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวให้กับช่อง YouTube ของเราเองนะคะ โดยการโพสต์อัปโหลดคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าโพสต์ไปยังแท็บชุมชนก็ได้นะคะ ห้ามเกิน หก เดือนเป็นอันขาดนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะถูก YouTube ปิดสร้างรายได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอัปเดตทุกวันไม่ได้ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีค่ะ นะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องแม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ